สวัสดีครับ มาเจอกันในวันเสาร์นะครับ ช่อง BT Channel ของเราครับ mm88news.com นะฮะวันนี้พรีเมียร์ลีกลงทำการแข่งขันกันเพียบเลยนะครับ แม้ว่าคู่แรกอาจจะ ไม่ได้เป็นคู่ที่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าวูฟเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับ แล้วก็ทีมใหญ่จะลงสนาม3 ทุ่ม ลิเวอร์พูล ก็เล่นวันนี้แมนซิตี้ก็ลงสนาม แล้วก็มีอาร์เซนอลก็ลงสนามเจอกับเบิร์นลี่เหมือนกันนะครับ แล้วก็คู่สุดท้ายจะเป็นแอสตันวิลล่ากับ เอเวอร์ตันนะครับ PPTV วันนี้ถ่ายบาเยิร์นเจอโบคุมอ๋อ6 โมงเย็นมีถ่ายไทยลีกนะครับ เกมที่ บุรีรัมย์จะเจอกับทางฝั่งของเชียงใหม่ เพราะฉะนั้นติดตามชมกันได้เลย6 โมงเย็นนะครับไทยลีกนะครับ แล้วก็2 ทุ่มครึ่งจะเป็นบาเยิร์นมิวนิกกับโบคุมนะครับ ในขณะที่5 ทุ่มก็จะเป็นทางฝั่งของแอร์เบไลป์ซิกเจอโคโลนวันนี้ผมเข้า5 ทุ่มตรงนะครับสวัสดีคุณชา คุณเจนิพัฒน์พี่มาเม่ แล้วก็พี่พิพัฒน์นะฮะพี่พิพัฒน์ถามว่าใช้เจลยี่ห้ออะไร ก็จะเป็นตัวแกสปี้สีดำๆครับ ที่มันจะแบบว่าแข็งๆหน่อย นะฮะผมใช้แว็กไม่ค่อยได้ใช้แว็กแล้วผมมันจะแบบผมมันจะไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะครับลองดูนะครับทีนี้ในค่ำคืนนี้ครับไปถ้าใครอยากจะ ดูบอลแล้วก็ลุ้นเร็วเนี่ยก็จะเป็นคู่วูฟแฮมตันวันเดอร์เจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับตอน6 โมงครึ่งนะครับวันนี้บอกเลยครับว่าเป็นคู่ที่สูสีแน่ๆเบรนท์ฟอร์ดวิ่งสู้ฟัดแต่วันนี้ปกติเขาจะวิ่งสู้ฟัดได้ดีในเกม ที่เล่นในบ้านของตัวเองนะครับวันนี้ออกไปเยือนวูฟเนี่ยเชื่อว่าน่าจะเสร็จวูฟนะครับวูฟเองเนี่ย วูฟมาหลายเกม นะครับก็คือยิงเขาได้นัดละลูกนัดละลูกก่อนหน้านี้แพ้ 1-0 มา3แมตช์ติดนะครับวันนี้ผมเชื่อว่าวูฟจะทำได้ครับจะเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดได้แต่ชนะไม่ขาดนะครับจะชนะแบบ 2-1 แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นคู่แรกผมให้วูฟ2เบรนท์ฟอร์ด1นะครับในขณะที่คู่ที่2ครับไปที่อาร์เซนอลเจอเบิร์นลี่ครับผมมองว่าวันนี้ เล่นในเทิร์ฟมัวร์โหเบิร์นลี่นี่ปีนี้ออกสตาร์ทแม้ว่าผลการแข่งขันไม่ดีแต่เกมในเขาเล่นดีมากนะครับหลายๆเกมนะครับทั้งเบนมีทาคอฟสกี้ข้างหน้าคริสวูดกับแอชลีย์บาร์มีมันเดไวท์แม็กนิวผมว่าวันนี้อาร์เซนอลเนี่ยไม่ชนะ แม้ว่าอาจจะมองไปที่แบบ อาร์เซนอลอาจจะนำก่อนแต่ว่าสุดท้ายแล้วจะโดนเบอร์ลี่ตีเสมอครับวันนี้ผมให้เบอร์ลี่1อาร์เซนอล1ครับคู่3 ทุ่ม นะครับอีกคู่หนึ่งลังเลระหว่างแมนซิตี้กับแอสตันวิลล่าผมไปแมนซิตี้ดีกว่าเพราะว่ามันมีข่าว เรื่องของเป๊ป กัวเดียโอล่าไงนะครับใครเป็นเพื่อนผมใน YouTube นะครับผมมีช่อง YouTube อันนี้คุยเรื่องข่าวสารนะครับ ผมมีทำเรื่องเป๊ป กัวเดียโอล่าทะเลาะกับบอร์ดบริหารไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะครับ ไปตามได้ใน YouTube ของผม search หาชื่อผมได้เลยครับ POPWERAPOL เขียนติดกันนะครับ POP แล้วก็ชื่อวีระพลนะครับ WERAPOL ฮะเรื่องเป๊ป กัวเดียโอล่าใน YouTube นะครับ ก็วันเขาบอกว่าคือเป๊ปมาบ่นว่าแบบเนี่ยกองเชียร์เข้าสนามน้อยจังขาดไปต้อง 18,000 นะเกมไลป์ซิกเนี่ยเข้ามากันเยอะๆหน่อยนัดนี้เจอเซาท์แฮมป์ตันผมเชื่อว่าแมนซิตี้จะโชว์อะไรบางอย่างให้แฟนบอลเห็นนะว่าทำไมคุณต้องมาดูในสนามบอลนะครับวันนี้แมนซิตี้จะถล่มเซาท์แฮมป์ตัน3-0ครับเพราะฉะนั้น3คู่ในวันนี้ครับผมมองไปที่ คู่แรก 6:30 วูฟ2เบรนท์ฟอร์ด1 3 ทุ่ม อาร์เซนอลเสมอเบิร์นลี่ย์ 1-1 และแมนซิตี้ถล่มเซาท์แฮมป์ตัน 3-0 ครับจัดไป นะครับส่วน TikTok ใครอยากตามประเด็นโรนัลโดย้ายบ้านเพราะอะไรไปตามเล่นใน TikTok นะครับเพิ่งจะลงน้องก็เพิ่งว่าง นะ TikTok ก็ชื่อเดียวเหมือนกันชื่อเดียวกับ YouTube POP WERAPOL ขอบคุณครับ